สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้สิเฮ็ดอัน ตำแซลมอนกุ้งตำแซลมอนตำกุ้งสดค่ะ ขั้นตอนแรกสิลวกขนมจีนก่อน ซื้อนี่มาจากกาฟูเบิ่งว่ามันจะแม่นขนมจีนบ่เด้อ หน้าตาคือขนมจีนอยู่ แต่ว่าแต่ว่าเขาเขียนบอกไว้ว่ามันเป็นวุ้นเส้นเด้ นี่แม่มีแซมเนี่ยมันเป็นวุ้นเส้น เบิ่งมันสิเป็นวุ้นเส้นหรือขนมจีนจ้ะ เมื่อนั้นบอกว่ากินโคงอีปูมื้อนี้ซื้อมาซะอยากกินเนาะ โคงอีปู โคงอีปูแช่แข็งได้นี่ ก็สิอบในหม้อไร้น้ำมันเลยค่ะ บ่อบเบิดดอกมันจะกินบ่หมด อันนี้คือแซลมอน ได้ไปแกะกุ้งก่อนค่ะ กุ้งสดๆเลยค่ะตัวใสๆ ห้าตัวก็พอแล้วแล้วมันจะกินบ่หมด แซลมอน แซลมอนอันนี้แซ่บค่ะ แล้วก็เป็นแซลมอนที่ดีพร้อมเด้ ตอนหนาๆไปเลยกินจุใจไปเลยค่ะ กินผู้เดียวได้ไหมเนี่ย ตำใส่บักทั่วด้วยค่ะ คนจะมักตำใส่บักทั่ว แซลมอนกับกุ้ง บักทั่วกับบักทั่วฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ ทั่วไทยบ่ได้ลงไปบ่ได้ลงไปร้านไทย โดดลงไปเฮ็ดอังคาร ออกจากที่ทำงานก็มาเฮียน หม้องสิไปคือที่ทำงานเฮียนในป่าสมันล่ะหม้องที่สิไป พี่น้องมันแม่นขนมจีนอยู่โอ้ยสิได้ไปซื้อมาไว้หลายๆตัวนี้ เมื่อวานเป็นอันวุ้นเส้นเป็นขนมจีนอีหลี ต้มไข่นำพี่น้อง พริกแห้งคือเก่าเผ็ดๆเลยลืมซื้อกระเทียม ตำพริกก่อนค่ะ ปรุงเลยค่ะ ตำถั่วแหลกแล้วเด้เนี่ย ใส่บักนาวลงไป ส้มนะ
Un gros gamin? Bah non, parce qu'on n'est pas. En plus, je suis moi, je capte pas là. Je sais pas si j'ai capté, mais.
เหนียวเลยค่ะ
Apparemment, hier, on m'a dit que les ballons c'était hyper méchant et tout.
Les ballons.
Balance.
Les ballons.
Il est trop oui.
Ouais, je sais.
ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป
Méchant.
น้ำปลา
Méchant, celui-là.
ชูรสอุ้ยลูอีกแล้วบาดได้กับบาดนั่นนี่แต่บาดละโลหอมหอมพี่น้องใส่ซูโม่
Il a mon côté.
กับกุ้งลงไป
Ah bah,
ก็ต้องยั่วหลายเด้อเดี๋ยว จะค่อยๆคนเอาดีกว่าเพราะหยังเดี๋ยวแซลมอนมัน
En fait, il est
แซลมอนมันจะ
Elle, elle, elle aime même pas.
Eh ben, elle a une petite taille et Amanda, c'est sa taille.
แซลมอนมันจะแตก
Elle aime même pas, elle.
Si, elle est
Comme hier, elle aime pas, elle se sent bien.
Ah non, voilà, il y a aussi Salardine qui
อื้อหือหอมหอม
Ok.
Et euh, apparemment,
แล้วให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งในครก
apparemment, je regardais Salardine.
อื้อหือ
Le Salardine et le Sarada.
เบิ่งพี่น้อง ขวดโคกเลยนี่
Cap, cap, cap. Oh my god.
อยากกินจั่งซี้เนาะมื้อนี้นะ
One
แต่แซ่บบ่พี่น้องป๊าดรอต้มไข่แป๊บนึงก่อนจ้ะนี่นั่นเด้อพี่น้องแล้วแล้วอันนี้กุ้งมันอันที่ที่ควรเอาอันโตนะตำเป็นกุ้งสดหัวมันก็ได้ดึกลงในหม้อไร้น้ำมันอบใส่กันกับขาอีปูเนาะนี่แซ่บๆนัวๆเลยไม่ได้จ้าไม่กินน้ำกันจ้ามาเด้อพี่น้องมันได้เวลาไตล่าก็อยากกินน้ำโอ้ยมันก็น้ำตำบักหุ่งไหลถึงเราได้ลูกมันจะเผ็ดนี่บันนี้ให้ลูกสาวก่อนจ้ะ Fais attention, tu pas, on peut pas tout manger hein. Ça va?
Mm.
สกายสอกด้วยล่ะทั้งหมาทั้งคนสกายเดี๋ยวแม่ก็จะตีหนูแต่là après il reste avec la la sauce salade papa et maman piquant hein.
Oui, t'inquiète.
Tiens, maman va faire ce soir si tu veux. J'ai encore dans mon chaîne.
Quoi?
J'ai encore pour ce soir. Mais là, tu peux pas manger là, ça pique. Ok?
Ok.
ได้พี่น้อง นึกว่ามันเป็นอัน วุ้นเส้นที่ใดๆมันเป็นอันนั้นเนาะเป็นขนมจีนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อมาไว้หลายๆน้ำเลยลงไปร้านไทย แซ่บแซ่บ Tu veux encore?
Oui. Je vais prendre une dernière.
Peut-être ça pique là.
Non, t'inquiète.
T'inquiète, ça te dit.
Non, mais là, je- euh, tout à l'heure, tu m'en as donné un.
Tu veux ou tu veux pas?
Je veux.
Ça pique.
Non, je veux pas que ça pique. Mais je veux.
Mais non, parce qu'ils sont déjà tout touchés.
Ah bah non, alors.
Ce soir, maman fait un autre, ok?
Ok.
ลูกก็เว้าภาษาไทยบ่เป็น ฟังภาษาไทยบ่เป็น พ่อก็ด่าด่าแม่ว่าแม่บ่หัดลูกให้เว้าภาษาไทย หัดอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่ามันก็ บ่อยากเว้าน่ะเล็กน้อย กุ้งแซ่บแซ่บตัวใหญ่ แล้วสวัสดีค่ะเดี๋ยวยายมามาไหม
Mais j'ai pas envie de montrer ma tête.
เนี่ย Pourquoi?
Je sais pas. Quand tu vas poster sur tout et tu vas poster sur YouTube.
Mais t'es belle. Hmm?
Bah non.
Ok.
Papa, il veut pas qu'on montre ma tête.
Hmm. T'es belle.
Au pire, je, au pire, je porte un masque.
Hmm?
Au pire, je porte un masque.
Yeah.
Bah attends.
สวัสดีค่ะ โอเค
Attends.
Mais non, tu vas pas mettre. มึงนู้นมึงนู้น มันสิมาสวัสดีค่ะ มันไปใส่แมสมาสวัสดีค่ะ
En fait, j'ai pas envie.
C'est pas la peine.
J'ai pas envie de dire.
Hmm?
J'ai pas envie de dire.
Bah c'est bon, tu viens pas.
แซ่บแซ่บ Salah, donne maman papi s'il te plaît. Merci ma fille. ไม่สายเดียวเลยกินไม่เดียวแล้วมัน ก็ต้มขนมจีนหลายโพดกินมันบ่แน่นอนเลย หอยกุ้งแซ่บแซ่บ หอยกุ้งมันมันมัน เว้ย แต่อยู่แต่อยู่เมืองไทยเนาะ อีพ่อแก่ไปงมมาให้กินโคงอีปู อีพ่อแก่นี่พี่อ้ายเด้ ขนมเส้นแซ่บสุดยอดเลยเหนียวนุ่ม ไตล่า Tu fais quoi en gros ça caille? Hein? นี่ยากเลย แขวกัดปั้วหลดยัง ต้องแขวกัดเนี่ยแขวต้องหักแน่นอนเลย ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ กุ้งญี่ปุ่นเนาะ ไข่สุกบ่ ฮ้อน อิ่มเหรอพี่น้อง กินบ่เบิดดอก ฮะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิมากินเฮ็ดน้ำใหม่กินให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ